สำหรับนะครับดวงดาวในการโยกย้ายในครั้งนี้นะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับมีดาวพระพุธย้ายในวันที่เจ็ดดาวพระเกตย้ายวันที่สิบสามนะครับแล้วก็ตัวของดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีมิถุนวันที่สิบห้านะครับดาวพระศุกร์ก็โคจรเข้าราศีพฤษภอีกนะครับและสุดท้ายดาวพระพุธ ก็ได้ย้ายพร้อมกับดาวอังคารในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับดาวอังคารเข้าสู่ราศีของเมษเป็นเกษตรดาวนะครับพระพุธก็ย้ายเป็นเกษตรในราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือบทสรุปในการโยกย้ายครั้งนี้มีถึง ห้าหก รอบในเดือนมิถุนายนส่งผลต่อดวงชะตา สิบสอง ลัคนาดังนี้ครับ ลัคนาสถิตณราศีมิถุนนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมผมว่าเรื่องราวต่างๆอาจจะเริ่มดีขึ้นนะครับดาวอาทิตย์ทับดวงชะตามีโอกาสเป็นที่ยอมรับมีโอกาสเรื่องของชื่อเสียงนะครับเท่านั้นยังไม่พอมีตำแหน่งเป็นราชาโชคอีกนะครับในหลัก โหราศาสตร์เขาก็กล่าวว่าอำนาจราชศักดิ์ดุจราชามิต้องซื้อต้องหาเข้ามาเอง จะเป็นที่ยอมรับนะครับสิ่งไหนที่เคยทำไว้จะปรากฏโดยชัดแจ้งเป็นที่ประจักษ์ไร้ข้อกังขาสำหรับลัคนาราศีมิถุนอันนี้อันที่หนึ่งนะครับต่อมาคือดาวงานของคุณเป็นเกษตรร่วมกับตัวของปัตตนิเท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวอังคารที่เป็นเจ้าเรือนลาภก็โคจรมานะครับอยู่ในมุมสัมพันธ์ที่ดีที่ราศีมีนในตำแหน่งหน้าที่การงานแปลว่าในเดือนนี้มีโอกาสลุ้นได้จับโปรเจกต์ใหญ่ได้งานสำคัญหรือมีโอกาสที่จะได้การเลื่อนตำแหน่งนะครับนายดูที่ผ่านมา รอบนี้ประกาศจ้องได้เลยนะครับยิ่งราชการอยู่แล้วด้วยเนี่ยมีขั้นต้นขั้นปลายนะครับจนเผลอช่วงนี้อาจจะต้องเริ่มโชว์ผลงานแสดงให้เป็นที่ประจักษ์เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทำการเป็นที่ยอมรับนะครับต่อมาเรื่องของชื่อเสียงนะครับนอกจากดาวอาทิตย์แล้วก็คือภพเรือนสุภะดาวราหูยังโคจรเข้าสู่ราศีเมษเป็นลาภะผมว่าปีนี้เป็นปีที่ลุ้นในเรื่องของหน้าที่การงานเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งการเป็นที่ยอมรับการมีชื่อเสียงของลัคนาราศีมิถุนนะครับแทบจะตลอดทั้งปีจนกว่าดวงดาวจะขยับเป็นแบบอื่นนะครับแต่ในมุมกว้างถือว่าดีแต่ใครจะได้ปีไหนหรือเดือนไหนหลายคนอาจจะบอกอาจารย์ดียังไม่ได้บางคนก็บอกร้ายไม่เห็นจริงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของคุณในขณะเดียวกันเรื่องของความรักผมว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นเป็นในจอทิศทางที่ดีโอกาสสมหวังค่อนข้างสูงใครก็ตามที่กำลังคัดเลือกอยู่ไม่รู้จะเลือกคนไหนดีเดือนนี้ผมว่าเป็นเป็นในจอทิศทางที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับเพราะดวงดาวส่งผลทำมุมแต่จะมีจุดเสียอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือดาวเสาร์โคจรเป็นมุมมรณะนะครับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพปัญหาการสูญเสียมันยังคงมีอยู่อาจจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่สูญเสียที่ดินที่ทางหรือโรคประจำตัวเก่าๆวิ่งมากำเริบ ไม่หายสักทีมันทรมาน ตัวคุณเองเท่านั้นเองก็จะมีจุดเสียนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือบทสรุปที่ย้ำเตือนท่านที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เองครับ